ISUZU คันนี้นะครับ สีขาวมุกแบบนี้จัดทรงลงล้อสวยๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ บอกเลยว่าตรวจจาก inspection นะครับของบริษัทนอกนะครับ มาแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะครับ ย้ำเลยนะครับว่ามาตรฐานเยอรมันนะครับตรวจให้แล้วทั้งหมดเลย คุณภาพรถเกรด A เดิมๆรับประกันให้เลยว่ารถสวยรถเดิมคันนี้ ไม่มีชนหนักตัดต่อตัวรถใดๆทั้งสิ้น สภาพสวยแบบนี้ สี่ ประตูยกสูงนะครับ ด้านในสีดำตัวท็อปมีกล้องหลังให้ บอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด สวัสดีครับ พบกับเป้รถกระบะเกรด A นะครับ วันนี้จัดกระบะสวยๆอีกหนึ่งคันมาให้เป็นตัวรถสีขาวนะครับ สีขาวมุก จัดทรงลงล้อสวยๆตัวนี้ สี่ ประตูนะครับ ย้ำว่าเป็นกระบะ สี่ ประตูนะครับ สวยเดิมจริงจัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะครับแม็กเวลนะครับแม็กเวลนะครับ ตัวนี้และที่สำคัญตัวจากบริษัทนอกมาให้แล้วนะครับ จากตัวชิเชอร์นะครับ สามารถสแกนดูได้เลยว่ารถเนี่ยตรวจสภาพรถเป็นยังไง เราขายรถขึ้นแพลตฟอร์มของรถยนต์ใจทุกคันนะครับย้ำว่าทุกคันที่เห็นตรงนี้นะครับ มีมาตรฐานหมดรถเดิมๆไม่มีย้อมแมวอย่างแน่นอนนะครับใครอยากได้รถสวยเอาไปใช้งานนะครับ บอกเลยว่าติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด โดยตรงเลยนะครับ และรูปโฉมของตัว ISUZU นะครับ ไม่เคยเป็นรองใครแน่นอนนะครับ ดีไซน์สวยโฉมทันสมัย หน้าหล่อเหลาการน่าใช้นะครับ และยิ่งคันนี้ได้สีขาวด้วยนะครับ ดูสว่างดูสวยมีออร่านะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีกล้องหลังกล้องถอยพร้อมจอให้ครบๆนะครับ ตรวจมาตรฐานให้แล้วนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ และความสวยความหล่อของเขานะครับ แม็กเดิมๆไม่เอานะครับ ตัวของแม็กเวลไปเลยนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ นี่เรียกว่า ลูกค้านะครับ ได้ของแต่งละในมูลค่าประมาณ สองหมื่น กว่าบาท จัดไปให้แล้วนะครับ คุ้มๆเลยคันนี้นะครับ แม็กนะครับ สภาพกริบๆเนียบๆนะครับดอกของตัวนี้จะเป็นดอกเรียกว่าดอกยางรถแข่งนะครับ สภาพนี้คุ้มมากๆ กระจกมองข้างได้เป็นโทนสีเดียวกับตัวรถนะครับ ในเรื่องของหูพวกหูจับต่างๆเนี่ยเรียกว่าถ้าสีเดิมๆสีที่เป็นสีขาวธรรมดามันจะดูไม่สวยแต่ว่าตัวนี้นะครับได้เป็นตัวสีโครเมียมพร้อมกันรอยโครเมียมติดมาให้ครบทั้งสี่เลยนะครับนี่ติดกันรอยมาครบๆแล้วนะครับและด้วยความที่เป็นสีขาวนะครับ เอกลักษณ์เขาโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ สวยจริงหล่อจริงงามจริงนะครับ ใครสนใจนะครับ รีบ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับไฟตัดหมอกนะครับ เดิมๆไม่เอาครับ มีตัดกรอบด้วยโครเมียมมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะครับ มีให้ครบๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับใสๆใหม่ๆแบบนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ขณะสตาร์ทให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าสองชั้นโครเมียม <laughs> ส่วนสีสันผิวพรรณรถนะครับ บอกเลยว่าสีเนียนกริบสภาพอย่างเดิมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับในเรื่องของสีผิวพรรณรถนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ เรียกว่าแลกเกอร์เก่ายังอยู่เลยนะครับฝากระโปรงเดิมสีสันผิวพรรณนะครับนี่ สภาพใสๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆรถไม่มีพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพนี้ย้ำนะครับว่ารถเกรด A รถเดิมแบบนี้นะครับ มาดูรถได้ที่นะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด นะครับ ยังไงถ้ามาไม่ถูก add ไลน์มาได้เลย เดี๋ยวเป้ส่ง location ให้นะครับ มาลอง test ได้ลองขับนะครับ ถูกใจค่อยจองนะครับ แต่ถ้านะครับดูคลิปนี้จบแล้วแล้วอ่าเรียกว่าตัดสินใจนะครับ จะจองก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับเป้ยินดีบริการมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ถึงที่เลยนะครับถ้าสนใจ add ไลน์มาทักมานะครับ ตัวช่วงล่างนะครับ ตัวตัวนี้จะเป็นตัวสูงนะครับ ช่วงล่างเดิมไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มใดทั้งสิ้นนะครับ ใต้ท้องไม่มีรอยกระแทกเลยนะครับ ทะเบียน เก้าแปดสามสี่ คันนี้ทะเบียนสวยด้วยนะครับ รถสภาพเดิมนะครับ และดูนะครับ ในเรื่องของกันสาดแต่งมาให้พร้อมให้ครบแล้ว ได้เป็นโทนกันสาดสีดำนะครับ กันสาดสีดำนะครับ เบาะด้านในได้เป็นโทนสีดำเหมือนกันนะครับ เสาบีโครงสร้างรถนะครับ ดูเลยสีนะครับ layer เท่ากันหมดนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนี่ครับเห็นไหมเดิมๆนะครับ และดูนะครับ โครงสร้างสำคัญที่ควรดูนะครับ นี่สปอตเป็นอาร์คตรงนี้ดูเลยนะครับ เดิมๆคมๆชัดๆนะครับนี่ต้องเดิมต้องชัดแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมไม่มีปลอมนะครับ ไม่มีปลอมนะครับ ตรวจให้แล้วนะครับ ลูกค้าคนไหนนะครับ หารถใช้สการก่อนปีใหม่นี้นะครับ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า หรือซื้อสดได้รถเลยนะครับพร้อมของแถมเพียบนะครับ ของแถมเพียบเลย สนใจ add ไลน์มาทักมานะครับอ่ะเบาะด้านในได้เป็นโทนสีดำเบาะหนังนะครับ เกรดแบบนี้หนังสภาพใหม่กริบนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับ แอร์แบ็กมีให้ครบครบกล่อง cool box มีนะครับ แล้วก็ที่เก็บเอกสารมีครบนะครับ รถคันนี้นะครับ จดปี สิบหก นะครับ เฉลี่ยการใช้งานอยู่ประมาณวันละ สี่สิบ กว่าโลนะครับ ขับไปทำงานไปกลับแค่นั้นเองนะครับ รถคันนี้นะครับ ผมบอกกันเลยนะ เป็นรถใช้งานอยู่ปริมณฑลต่างจังหวัดกรุงเทพนะครับอ่ะที่วางแก้วน้ำมีให้ครบครบออปชั่นเรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับ ส่วนเสา C นะครับ เสา C นะครับ สี layer เท่ากันทั้งหมดนะครับนี่สี layer เท่ากันทั้งหมดเลย สภาพแบบนี้คุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ ขอบต่างๆ ขอบยางเดิมนะครับ นี่เดิมๆเห็นไหมครับ สภาพเดิมเลยสวยพร้อมใช้นะครับ สนใจ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้นะครับ เบาะแถวสองด้านหลังนะครับ เรียกว่าสามารถที่จะยกขึ้นได้นะครับ เบาะแยกกันอิสระซ้ายขวา หกสิบ สี่สิบ นะครับ จะมีหูเชือกแบบนี้ยกขึ้นได้นะครับอ่าแล้วก็ให้ดูนะครับ จุดตรวจตรงนี้ก็คือจุดตรวจตัวถังว่ามีน้ำท่วมหรือ อ่ามีชำรุดอะไรไหมนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าตรวจตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พลักพิงแขนตรงกลางมีให้ครบๆนะครับ มีให้ครบเลย ส่วนหูคล้องตรงนี้เอาไว้นะครับ ดึงนะครับปึ๊บนี่แล้วก็บางคนไม่รู้นะครับ ว่าเบาะด้านหลังมันพับได้แบบนี้นะครับ มีจุดยึดคาร์ซีทให้ครบๆนะครับยึดคล้องแล้วดูนะครับซีลเดิมสภาพเดิมเห็นไหมครับนี่คือจุดลึกๆที่ควรดูนะครับ สภาพต้องสวยต้องเดิมแบบนี้นะครับอ่ะใครชอบแบบนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย นะครับคันนี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มได้เลย สภาพนี้คุ้มๆนะครับ ด้านท้ายนะครับมีในเรื่องของฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ฝาถังอยู่ทางซ้ายนะครับโลโก้ก็อยู่ครบครบสภาพสวยแบบนี้ไฟท้ายแดงๆใสๆใหม่ๆเงาๆเดิมๆนะครับคันนี้มีกล้องถอยกล้องหลังให้ครบเลยนะครับครบเครื่องนะครับเรียกว่าครบเครื่องเลยเป็นตัว แซด ดี ดี ไอ นะครับ รถตัวท็อปมีกล้องหลังให้ครบแบบนี้นะครับ แม็กไลเนอร์สภาพใสใหม่กริบนะครับแม็กไลเนอร์สภาพใสใหม่กริบเนียนๆนะครับพร้อมใช้งานพร้อมขับขี่นะครับแล้วก็ด้านท้ายตะคงตะเข็บเดิมเห็นไหมครับเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้านะครับตะโคงตะเข็บเดิมทั้งหมดเลยนะครับนี่ สภาพเดิมสวยพร้อมใช้นะครับคันนี้นะครับเรียกว่าเราปรับสภาพให้พร้อมใช้แล้วนะครับเอาไปเลยครับน้ำมันเต็มถังนะครับกล้องหน้าไอ้กล้องหลังมีแล้วนะครับ ขาดก็เซ็นเซอร์กับน้ำมันนะครับเดี๋ยวเป้จัดการให้แถมให้ด้วยใครสนใจคันนี้เอาโปรนี้ไปเลยนะครับดูนะครับความงามความสวยความหล่อนะครับไม่เป็นรองใครสวยจริงน่าใช้นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับไม่ใช่ตัวเตี้ยนะครับแล้วถามตัวเตี้ยมีไหมตัวเตี้ยมีสี่ประตูเกียร์แมนนวลนะครับราคาอยู่สามเก้าเก้าถูกกว่าประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถูกกว่าอ่ะก็มีให้เหมือนกันแต่ตัวสูงบอกเลยว่าเขาคุ้มเหมือนกันนะครับโครงสร้างสภาพเดิมนะครับนี่โครงสร้างสภาพเดิมนะครับแบบนี้เอาไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับตรงประตูสภาพเดิมคอนโซลด้านในเป็นสีเรียกว่าสีดำนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เปิดไปให้ดูนะนิดหนึ่งนะครับ กระจกนะครับได้เป็นปรับไฟฟ้าได้สี่ทิศทางนะครับแต่ถ้าพับเนี่ยพับมือนะครับอ่า ปรับไฟฟ้าได้นะครับเบาะเป็นเบาะหนังปรับอนาล็อกนะครับเบรกคลัตช์สภาพสภาพยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับไม่แค่หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับไม่แค่หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันโลนะครับอ่าสภาพสวยคุ้มพร้อมใช้นะครับอ่าเดี๋ยวเหยียบเบรกกดสตาร์ทให้ดูนะครับเหยียบเบรกกดบิดสตาร์ทให้ดูเลยนะครับป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่เห็นไหมครับป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่เลยนะครับการการดูแลไม่มีขาดนะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายมาให้ครบแล้วนะครับเข้าสู่ท่อนต่อไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน โลนะครับเห็นไหมเนี่ยครับมีครบหมดเลยนะครับ เปลี่ยนกรุงเปลี่ยนกองให้ครบเรียบร้อยนะครับการดูแลทั่วถึงแบบนี้น่าใช้น่าซื้อนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับจอมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับ Audio มีครบเลยนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี ก็มี เอ ยู เอส ก็มีตรงนี้นะครับนี่ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับและเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ เขามีมีกล้องให้อีกเห็นไหมครับมีกล้องให้ครบๆเลยนะครับกล้องก็มีครบนะครับอ่ากล้องมีครบนะครับสภาพนี้คุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนแบบนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ add ไลน์มาทักมานะครับตรงกลางนะครับเป็นช่องเก็บความเย็นไม่ใช่เก็บความเย็นเป็นช่องเก็บกุญแจนะครับกุญแจใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่านี่ครับกุญแจนะครับเอาใส่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปิดปึ๊บ หรือเป็นมือถือมือถือวางตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่อย่างนี้วางไว้เดี๋ยวลืมนะครับไปดูห้องเครื่องกันนะครับดูแก้มซ้ายแก้มขวาข้างหน้าข้างหน้าโดนชนมาไหมไปดูกันตรวจสอบให้เลย
อ๋อ
สภาพห้องเครื่องนะครับสภาพยังไงกิ๊บกิ๊บเลยนะครับฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์ต่างในตรงนี้บ่งบอกว่าตัวรถเนี่ย
เออพี่พี่นกเอารถไปเป็นยังไงบ้างคะ ขับได้ใช่ไหมพี่นกน้ำหนึ่งจะโทรมาแจ้งว่า
เดิมนะครับเครื่องเดิมฝาเดิมนะครับ
เออเล่มมาค่ะเล่มจากลานมาถึงบริษัทแล้วตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการเอาไปทำโอนเป็นชื่อเป็นชื่อพี่อยู่
ตัวซีต่างๆนี่ก็เดิมเช่นกันนะครับนี่ซีเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ
มาบอกความคืบหน้าเฉยๆยัง
ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับมีเทอร์โบนะครับเพื่อมาช่วย
เล่มยังมาอยู่เพราะว่ามันเป็นรถเข้าใหม่ไงพี่วันที่หนูรีวิวไปมันเป็นรถที่ยังไม่ได้ล้างแล้วก็เอามาเพิ่งมาจอดปุ๊บ
boost ในการขับขี่ทำให้การขับขี่นะครับ boost ไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเลยนะครับ ออกตัวอาจจะอืดหน่อยแต่ว่าไหลกลางไหลปลายนะครับตัวอีซูคันนี้นะครับ
แล้วพี่น้องก็มาดูเลยไงเพราะว่าถ้าเป็นรถเข้าใหม่อ่ะเล่มมันจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละสี่สิบห้าวัน
ไหลปลายนะครับ เรียกว่าไม่สุดที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับไหลไปได้เรื่อยๆตัวนี้เครื่องแน่นเครื่องฟิตอยู่เลยนะครับ
อาจจะนานหน่อยแต่ว่า เมื่อเช้าเล่มมาถึงแล้วแล้วก็เดี๋ยว
ปีสิบหกรถเฉลี่ยใช้วันละ
ก็คือเล่มจากลานนะคะมาถึงที่เพชรยนต์แล้วแต่ตอนนี้เขากำลังเอาเล่มอะค่ะ
สี่สิบสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และดูแผ่นเพจนะครับนี่แผ่นเพจยังใหม่ยังกริบเลยนะครับ
ไปเข้าเป็นชื่อของ ลูกค้าอยู่
แผ่นเพจรอยม้าคิวซีจากป้ายแดงยังอยู่เลย
ก็เอาไปวิ่งไปขนส่งอีกรอบหนึ่ง มาอัปเดตให้ฟังเฉยๆ
ครับคันนี้บอกเลยว่ารถเดิมๆไม่มีชนไม่มีประสบอุบัติเหตุนะครับเป็นช่างรับตรวจรถอยู่แล้วนะครับตรวจเช็คให้ละเอียดทุกจุดนะครับเหมือนลูกค้ามารับตรวจเอง
เออไม่ไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่เกินนี้ค่ะพี่ไม่เกินนี้หรอกอาจถ้ามาเร็วกว่านี้ก็เดี๋ยวหนูรีบส่งไปให้ค่ะพี่
ที่บริษัทเลยนะครับดูให้ละเอียดทุกจุดทุกเม็ดนะครับเพราะผมต้องให้ลูกค้าเนี่ยได้รถสวยเกรด A ไปใช้ยาวๆ
ค่ะเล่มเล่มเล่มได้มาแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวยังไงน้ำหนึ่งโทรแจ้งนะคะพี่
สิบห้าปียี่สิบปีนะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมนะครับ
ได้ถ้ารถมีปัญหาอะไรก็โทรหาน้ำหนึ่งได้นะ
เดิมๆนะครับ ตัวรถนะครับค่อนข้างจะใหม่นะครับค่อนข้างใหม่เลยนะครับตัวเครื่อง
เอาไปขับอยู่ไหม
หนึ่งจุดเก้านะครับการดูแลรักษาไม่ยากด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับ
ขับอยู่ใช่ไหมโอเคสวยอยู่คันนั้น หนูว่าต้องไปลบคลิปออกแล้วเพราะว่าลูกค้าทัก
ของเหลวเปลี่ยนทุกหมื่นโลนะครับ
มาเยอะมากแล้วก็สีขาวสีดำก็มีไม่เอาจะเอาแต่สีบอลเงิน
กับยางทุกหนึ่งหมื่นกิโลเหมือนกันนะครับ กรองแอร์กรองอากาศน้ำมันเครื่องตัวท้ายตรงนี้เดี๋ยวเป้บอกให้หมดเลยว่า
พอมีพอมีสีบอลเงินลูกค้าไม่เอา
ดูแลยังไงนะครับไม่ต้องห่วงเลยกระบะสวยๆอยากจะได้แล้วไปใช้งานไม่ต้องมีความรู้มากนะครับเดี๋ยวเป้แนะนำให้ดูแลให้นะครับ
เอาสีขาวสีดำลูกค้า เป็นอย่างนี้ โอเคค่ะน้ำหนึ่งมาอัปเดตก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเล่มยังไงมาค่ะแล้วก็ส่งไปขนส่งทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะพี่
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะ ISUZU สี่ประตูไฮแลนเดอร์ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าคันนี้นะครับเรียกว่าตรวจจาก inspector บริษัทนอกนะครับมาตรฐานนะครับ
ได้เดี๋ยวยังไงน้ำหนึ่งแจ้งนะคะพี่ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นก ค่ะสวัสดีค่ะ
ถึงสองบริษัทเลยนะครับตรวจมากกว่าสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการมีผลตรวจให้ดูด้วยนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้สภาพเดิมสวยๆแบบนี้สีขาวมุกจัดส่งลงรอให้แล้วผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย นะครับสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับหรือ add ไลน์ดี พี เอ อี underscore D I M O N D นะครับกระบะสวยๆตัวท็อปคันนี้ยังโสดยังว่างสนใจจับจองนะครับมาดูรถลอง test drive ลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด นะครับมาไม่ถูกไม่ต้องห่วงนะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเดี๋ยวส่ง location ให้แล้วก็จะพา test drive พาลองขับพาจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดก็ดำเนินการเรื่องให้ภายในวันเดียวจบได้รถใช้เลยนะครับใครอยากได้กระบะสวยๆนะครับ แนะนำว่ากดติดตามเป้ไว้นะครับ แล้วโทรหาเป้นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้ด้วยนะครับ ขอตัวนะครับลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ห้ามพลาดกดติดตามไว้เด็ดขาดนะครับ สวัสดีครับ